พี่เบิร์ด ธงไชย เศร้าใจมาก เปิดใจปมสาวแสบในตำนานกลับมาแล้ว จากประเด็นที่สาวชื่อฟ้าเคยมีคดีแอบอ้างเป็นเลขาของหนุ่มกรรชัยมาหลอกเงินผู้เสียหาย จะพาออกโหนกระแส ได้รับประกันตัวและหลอกคนอื่นอีก โดยครั้งนี้แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของค่ายดัง จะพาผู้เสียหายไปเล่นละคร บทลูกพี่เบิร์ด ธงไชย ซึ่งมีผู้เสียหายไปร้องเรียนสายไหมต้องรอด วันนี้ 13 สิงหาคม ได้มาเปิดใจในรายการโหนกระแส และมีบางช่วงบางตอน โฟนอินพี่เบิร์ดถามว่าพี่เบิร์ดไปเล่นคลับฟรายเดย์และจะมีลูกจริงหรือเปล่าครับ ประชาชนอยากฟังมากครับ ตอนนี้พี่เบิร์ดบอกว่า พี่ไม่ได้เล่นอะไรเลยครับ พี่เล่นคอนเสิร์ตอย่างเดียวครับ ความรู้สึกที่โดนแอบอ้างไปหลอกคนอื่นเศร้าใจมาก น้องๆเอ้ยไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกลูก อย่าไปว่าเขาเลยนะ เขาหลอกได้เขาหลอกไป วันหนึ่งเขาก็โดนหลอกเอง มันเป็นกงกรรมกงเกวียนลูก แต่ว่าเรามีหน้าที่อะไรตอนนี้ก็ทำให้ดีที่สุดนะ เรียนก็เรียนให้ดีที่สุด ถามพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มได้มาฟรีๆไหม พี่เบิร์ดได้มาฟรีๆไหม ไม่เลยครับ มันแลกด้วยเวลา แลกด้วยประสบการณ์ น้องตั้งใจเรียนนะ ถามว่าพี่เบิร์ดดูโหนกระแสเจอเรื่องราวแปลกๆเครียดบ้างไหม พี่เบิร์ดสงสารหนุ่มมาก ถ้าไม่ใช่หนุ่ม พี่เบิร์ดไม่โทรมาหรอก พี่เบิร์ดช่วยหนุ่มได้ พี่เบิร์ดสงสารหนุ่ม เพราะว่าหนุ่มต้องฟังอะไรเยอะแยะไปหมด เรื่องนี้พี่เบิร์ดอยากฝากสังคมว่าให้ระวังให้ดีนะครับ เรารักครอบครัวแค่ไหน ครอบครัวเราประกอบด้วยอะไร คนไทยด้วยกัน โดนมิตรเยอะแยะ มีอะไรพูดกันตรงๆ ขอกันดีกว่า อย่าหลอกกันเลย ทั้งนี้พี่เบิร์ดยังยืนยันว่าไม่ได้เล่นคลับฟรายเดย์ เอาเป็นว่าพี่เบิร์ดตอบชัดเจนแล้วนะคะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ